เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินคนเกิดวันอาทิตย์สภาพคล่องทางการเงินมีความสุขกับการใช้เงินและหากใช้จ่ายอย่างรอบคอบคุณจะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้เรื่องของการงานการงานราบรื่นคล่องตัวไม่ติดขัดคุณจะสามารถจัดการสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายได้เป็นอย่างดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยิ่งนานวันยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่ความรักของคุณทั้งสองคนก็ยิ่งยาวนานมากขึ้นเท่านั้นส่วนคนโสดความสุขความพิเศษความเร็วตอนนี้มีความรักเข้ามาให้คุณชื่นใจแล้วสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์แม้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีแต่ดวงของคุณกลับสวนกระแสมีเงินทองเข้ามาไม่ขาดสายเรื่องของการงานช่วงนี้จะเจอเรื่องปวดหัวทั้งงานหลักและงานหลวงเหนื่อยมากสายตัวแทบขาดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักรักกันทุกวันรักกันมากทำอะไรก็ลงตัวไปหมดส่วนคนโสดอยู่ดีๆไม่ว่าดีคนใกล้ตัวดันกลับมาเป็นคนรักเสียอย่างนั้นสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินการเงินสบายๆใช้เงินอย่างไม่ขาดมือส่วนมากจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักเรื่องของการงานแต้มบุญของคุณทำงานแล้วส่งผลให้คุณได้เจอแต่ความก้าวหน้างานต่างๆได้รับมอบหมายก็จะออกมาดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเข้าใจกันแต่มีบางเรื่องที่ขัดแย้งกันบ้างคนโสดขออยู่แบบโสดๆสวยๆหล่อๆไปก่อนเพราะยังไม่พร้อมที่จะมีใครสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีโอกาสรับเงินก้อนใหญ่แต่ทั้งหมดต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของตัวคุณเองเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ต้องใช้เวลาอีกสักพักอย่าเพิ่งรีบร้อนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักน่ารักเสมอต้นเสมอปลายส่วนคนโสดยังไม่มีวี่แววว่าจะได้เจอคนรักในช่วงนี้ทำงานไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีสามารถจัดการรายรับรายจ่ายได้อย่างสบายไม่มีปัญหาเรื่องของการงานตอนนี้ช่วงนี้ขาขึ้นน้ำขึ้นให้รีบตับทำทุกอย่างให้ดีที่สุดโปรเจกต์ต่างๆที่เข้ามาก็พร้อมลุยได้เต็มที่เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักค่ะคุณทั้งสองคนเจอปัญหาให้เปิดใจคุยกันตรงๆทุกอย่างก็จะผ่านไปได้คนโสดได้เจอคนที่คุณถูกใจและได้พูดคุยแป๊บเดียวเขาก็หายไปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคุณอาจจะต้องเหนื่อยเหวี่ยงเงินเข้ามามากเท่าไหร่แต่คุณก็จะได้เงินมหาศาลเรื่องของการงานมีเกณฑ์การงานที่จะประสบความสำเร็จแต่ทุกอย่างต้องได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายขอให้คุณอดทนและพยายามต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคุณทั้งสองคนสวีทกันตลอดเวลา บางทีก็คุยกันดี บางทีก็เถียงกัน แต่ความรักก็ยังเต็มร้อย ส่วนคนโสดไม่ถึงเวลาที่จะสละโสด ต้องอยู่คนเดียวไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาไม่ขาดสาย ตอนนี้มีเงินเข้ามามาก จะลงทุนจะทำอะไรก็ควรระวัง เรื่องของการงานจะทำอะไรก็ทุ่มเทกับงาน เริ่มบังเกิดผลสำเร็จแล้ว จะไม่เสียเวลาอีกต่อไปไม่เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก ตอนนี้ต่างคนต่างฟอร์มจัด รักก็ไม่บอกว่ารัก แต่ความห่วงใยยังมีให้กันเสมอ ส่วนคนโสดรอยยิ้มยิ้มหน้าบานเลยทีเดียว เพราะจะมีคนเข้ามารักมาชอบ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ